สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้พบกับเมนู ข้าวผัดน้ำพริกกะปิปลาทูทอดไข่ชะอมนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีนะคะ ข้าวสวย มีน้ำมัน อันนี้น้ำพริกกะปิ ถ้าใครยังทำไม่เป็นกลับไปดูคลิปน้ำพริกกะปิได้นะคะ ปลาทูนี่เราทอดไว้แล้ว ไข่ไก่ แล้วก็ชะอม เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ แล้วก็เราจะตอกไข่ใส่กับชะอม เราจะลงทอดกันเลยค่ะ กระจายชะอมให้ทั่วๆนะคะ พออีกด้านสุกแล้วเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ไข่แล้วก็สุกเหลืองกำลังดีเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพักไข่ไว้ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียวพอนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกกะปิของเราลงไป ผัดจนได้กลิ่นหอมนะคะ เราก็จะตามด้วยข้าวสวยของเรา ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ก็เข้ากันดีแล้วนะคะสำหรับข้าวผัดน้ำพริกกะปิของเรา เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะคะ
นะครับ ได้เวลาชิมอีกแล้วเนี่ยลมพัดวอยๆดีเหลือเกิน เดี๋ยวก็เข้าโทรศัพท์ดัง <laughs> แม่หน้าตาน่ากินนะครับ หยงหยีจัดจานซะ ทำเป็นร้านอาหารเลย นะชิมก่อนข้าวก่อนนะครับ เหมือนข้าว กินกับน้ำพริกกะปิ แต่อันนี้คือมิกซ์กันแล้วนะครับ ประมาณนั้นเลยอร่อย โอเคนะครับ ปลาสองหน้าของเรานะครับปลาทูน่าไม่ใช่แล้วนี่ปลาทูเฉยๆ เดี๋ยวผมต้องมิกซ์ใส่กันแบบนี้นะครับ มันถึงจะแซ่บ นี่ ทุกอย่างเข้าด้วยกัน mix it together ทั้งปลาทูมา สามอย่างนี้เป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆๆๆๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมาปิดคลิปกันทีหลังเย่ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแหม่อร่อย ปลาทูแม่งติดฟันด้วย <laughs> แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.